สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แอนจะมาทำ Blueberry sauce นะคะ เป็น Blueberry sauce แบบ homemade นะคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าบลูเบอรี่เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปเอ่อเป็นท็อปปิ้งของโยเกิร์ตนะคะ เป็นท็อปปิ้งของชีสเค้กนะคะ หรือว่าเอาไปทานกับขนมปังกับสโคนต่างๆนะคะ ได้หลากหลายกันเลยทีเดียวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ภาคภูมิใจมากเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะเอามาแชร์กันนะคะ อร่อยมากๆนะคะ เอาล่ะ เริ่มต้นด้วยการนำเอานี่ค่ะ เลมอนนะคะ นำมาขูดเปลือก นำมาขูดเปลือกนะคะ หนึ่งลูก วันนี้เราจะใช้เลมอนหนึ่งลูก ทำการล้างนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำเอามาขูดเปลือกนะคะ ผิวเลมอนนะคะ หอมมาก สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ใส่เปลือกเลมอนนะคุณผู้ชม ใครไม่เคยลองก็อยากจะให้ลองสูตรนี้นะคะ มันแบบว่าอีกหนึ่งระดับขั้นของรสชาติเลยนะ นี่นะคะ ได้เปลือกเลมอนเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ เราก็พักไว้ก่อนเลยนะคะ ขูดเปลือกเสร็จแล้วก็มาคั้นน้ำเลมอนกันเลยเลมอนลองหาซื้อที่แมคโครดูนะ แอนดูราคาแล้วเนี่ย ถูกกว่าแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างอะไรอย่างงี้ เยอะเหมือนกันนะ พอสมควรเลยนะ นี่เราก็จะเตรียมน้ำเลมอนเลยนะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ชั่งตวงทุกอย่างเอาไว้ก่อนนะคะ เวลาเราทำจริงๆเนี่ยจะได้ไม่พลาด จะได้ไม่ลืมนู่นลืมนี่นะคะ เอาละค่ะ มาทำซอสกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เองก็จะเทบลูเบอรี่แช่แข็งนะคะลงไป น้องแข็งเป๊กเลยอ่ะ น้องมาในรูปทรงถุงเลยนะ อ่ะ เริ่มเปิดความร้อนนะคะ แต่ว่าเปิดไฟต่ำๆนะคุณผู้ชม จะไม่ใช้ไฟสูงมาก ใส่น้ำลงไปพอละลายหมดแล้วนะคะ แอนจะใส่นี่ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้เมื่อกี้นะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ให้เขาเดือดขึ้นมาหนึ่งทีนะคะ แล้วค่อยใส่แป้งผสมกับน้ำเย็นนะคะ ที่คนรวมกันแล้วเรียบร้อยลงไปนะคะ ถ้าเราใส่แป้งข้าวโพดลงไปเป็นผงๆ มันจะกลายเป็นก้อนๆไม่สวยนะคะคุณผู้ชม ต้องใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ผสมกับน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเย็นนะ อย่าใช้น้ำร้อน ลดไฟลงนะคะ เหลือไฟอ่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำน้ำนะคะ ผสมกับแป้งข้าวโพดนะคะ คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคุณผู้ชม โอเค ได้แบบนี้แล้วก็เทลงไปนะคะ เสร็จแล้วคนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกวนให้ส่วนผสมข้นขึ้นนะคะ สังเกตว่าแค่ไหนถึงได้ที่นะคะ นี่นะคะ ให้ซอสเนี่ยเขาเคลือบหลังช้อนแบบนี้นะคะ แบบนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ที่แล้วล่ะค่ะ แอนจะปิดไฟเลยนะ ปิดความร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะแอนจะใส่นี่ เปลือกเลมอนนะคะ ใส่ลงไป เขาจะหอมมากๆนะคะ รวมถึงวานิลาสกัดค่ะ ของ แมคคอมิก นะคะ ยี่ห้อนี้นะ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน แค่นี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เสร็จแล้วถึงค่อยเก็บเอาไว้ในขวดนะคะ เก็บไว้ทานเป็นท็อปปิ้งของโยเกิร์ตนะคะ เก็บไว้ราดหน้าชีสเค้กนะคะ แค่นี้เลยง่ายๆ แค่นี้ก็ได้ซอสบลูเบอรี่อร่อยๆแล้ว เดี๋ยวจะตักให้ดูนะ นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ พอซอสบลูเบอรี่เย็นตัวแล้วนะ คุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะเทเก็บลงในขวดกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ อุ๊ปส์ อ่ะ เอาใหม่ เทเก็บลงขวดนะ เมื่อกี้อย่างเลอะเทอะ เทจากกระทะคือไม่รอดจริงๆนะคะ นี่ อ๋อ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดฝาเก็บได้เลยนะคะ นี่ซอสบลูเบอรี่ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซอสบลูเบอรี่ที่เราทำกันในวันนี้นะคะ นี่นะคะแอนเอามาท็อปปิ้งโยเกิร์ตให้ดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับซอสบลูเบอรี่ของเราวันนี้ค่ะ สีสันก็จะแบบเข้มสวยสะใจแบบนี้เลยนะ นี่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe AnnMade กันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ